สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ ในรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรมหน่วยที่2นะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ ซึ่งครูได้ทำ สื่อการเรียนการสอนเพื่อนักเรียนได้มาทบทวนนอกเหนือจากที่เราเรียนกันภายในห้องเรียนนะคะ จัดทำโดยคุณครูศรีสุดา ยงกิจนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ ว่าวัตถุดิบนะคะคืออะไรอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความหมายของวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบ real material นะคะ หมายถึงสิ่งของหรือทรัพยากรที่กิจการอุตสาหกรรมนำมาใช้ประกอบหรือแปรสภาพ ย้ำนะคะว่าแปรสภาพให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป โดยผ่านกรรมวิธีหรือกระบวนการผลิตอย่างมีขั้นตอนนะคะ เพราะนักเรียนดูให้ดีนะคะ ต้องนำมาทำยังไงคะ แปรสภาพนะคะ ให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเราสามารถแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ คือ 1 วัตถุดิบทางตรงค่ะ direct material นะคะ หมายถึงสิ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตสินค้า สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่านำไปใช้ผลิตจำนวนเท่าไหร่ นะคะ ตีเป็นราคาได้ง่ายค่ะ 2 วัตถุดิบทางอ้อมนะคะ คือสิ่งของที่นำไปใช้ในการผลิตสินค้าเช่นกัน แต่ใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ ยากแก่การคำนวณต้นทุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น โรงงานอุตสาหกรรมผลิตกระเป๋าหนังจระเข้วัตถุดิบทางตรงคืออะไรคะ ตอบได้ไหม วัตถุดิบทางตรงคือหนังจระเข้นะคะ ส่วนวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ วัตถุดิบทางอ้อมคืออะไร วัตถุดิบทางอ้อมก็พวกที่นำพวกด้ายในการเย็บกระเป๋าใช่ไหมคะซิปที่นำมาแต่งกระเป๋าหรืออะไหล่ต่างๆที่เรามานำมาแต่งกระเป๋านะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะลูก เดี๋ยวเรามาดู โรงงานผลิตโต๊ะไม้ค่ะ วัตถุดิบทางตรงคืออะไรคะที่เรานำผลิตโต๊ะ ก็คือไม้นั่นเองนะคะ ส่วนวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ในการประกอบโต๊ะ1ตัวเราใช้ไม้อย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอะไรคะ ตะปูเอยนะคะน็อตเอยหรือแลกเกอร์นะคะ เมื่อผลิตเสร็จแล้วก็ทาตกแต่งให้สวยงาม ก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่สำเร็จรูปสามารถนำออกจำหน่ายได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่3ค่ะ โรงงานผลิตผลไม้กระป๋องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สับปะรดกระป๋อง นักเรียนคิดว่าวัตถุดิบทางตรงคืออะไร ใช่ค่ะ สับปะรดนะคะ วัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของน้ำเชื่อมที่อยู่ในผลไม้ในน้ำผลไม้นะคะ ก็คือพวกน้ำตาลเกลือหรือสารปรุงแต่งกลิ่นต่างๆนะคะ เมื่อกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปก็สามารถนำมาจำหน่ายได้นะคะ ส่วนนะคะในการคำนวณต้นทุนการผลิตสิ่งที่สำคัญก็คือการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิตนะคะ ซึ่งเราจะมีสูตรในการคำนวณ ซึ่งหามาได้อะไรบ้างคะ หามาได้จากวัตถุดิบต้นปี บวกด้วยซื้อวัตถุดิบ บวกด้วยค่าขนส่งเข้า หักด้วยส่งคืนวัตถุดิบ หักด้วยส่วนลดรับ และนำมาหักด้วยอะไรอีกตัวหนึ่งคะ วัตถุดิบคงเหลือปลายปีนะคะ เราก็จะได้วัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต หรือเราสามารถแบ่งออกมาเป็น2สูตรก็ได้นะคะ ก็คือเอาวัตถุดิบต้นปี บวกด้วยซื้อสุทธิ หักด้วยวัตถุดิบคงเหลือปลายปี นะคะ เราก็แยกมาคำนวณซื้อสุทธิอีกรอบนึงนะคะ ในการคำนวณซื้อสุทธิหามาจากไหนคะ หามาจากซื้อวัตถุดิบบวกด้วยค่าขนส่งเข้า หักด้วยส่งคืนวัตถุดิบ และหักด้วยส่วนลดรับ ก็จะกลายมาเป็นอะไรคะ ซื้อสุทธิค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะของการคำนวณวัตถุดิบใช้ไปในการผลิตนะคะ ดูจากโจทย์ค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป มียอดคงเหลือบางส่วนดังต่อไปนี้นะคะ มีสินค้าสำเร็จรูปต้นปี 20,000 ค่ะ วัตถุดิบต้นปี 100,000 ซื้อวัตถุดิบ 200,000 ส่งคืนวัตถุดิบ 50,000 ค่าขนส่งเข้า 10,000 ส่วนลดจ่ายเท่าไหร่คะ 5,000 สินค้าสำเร็จรูปปลายปี 40,000 และวัตถุดิบปลายปี 50,000 จากโจทย์นะคะเขาให้มา เพราะฉะนั้นเรามาดูสูตรว่าจากโจทย์ตรงนี้มีชื่อบัญชีตัวไหนบ้างที่อยู่ตรงกับสูตรของเราเมื่อกี้ สูตรของเราเมื่อกี้นะคะ ในการคำนวณก็มีอะไรบ้างคะ วัตถุดิบต้นปีค่ะ มีไหมคะ มี 100,000 บาท ขีดเอาไว้ก่อน วัตถุดิบต้นปีบวกด้วยอะไร บวกด้วยซื้อวัตถุดิบนะคะ บวกด้วยอะไรอีกคะ บวกค่าขนส่งเข้า หักด้วยอะไรคะ หักด้วยส่งคืนวัตถุดิบ หักด้วยส่วนลดอะไรคะ ส่วนลดรับ แต่ตรงนี้มันเป็นส่วนลดอะไร ส่วนลดจ่ายเกี่ยวข้องไหม ไม่เกี่ยวตัดออกไปจ้า นะคะ แล้วก็หักด้วยวัตถุดิบคงเหลือปลายปี เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะมีอยู่3ตัวที่โจทย์เขาให้เรามาแบบหลอกลวงนะคะ เราอย่าหลงกลนะ ถ้าในสูตรมันไม่มีตัวไหนที่เขาให้มาเหลือๆ เราก็ไม่ต้องไปเอา ตัดมันทิ้งออกไปค่ะ ตัดทิ้งออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ การคำนวณของเราก็คือเอาอะไรคะ วัตถุดิบต้นปีค่ะ 100,000 บาทตั้งเอาไว้นะคะ บวกด้วยซื้อวัตถุดิบ 200,000 บวกด้วยค่าขนส่งเข้า 10,000 เอาซื้อนะคะ บวกด้วยค่าขนส่งเข้านะคะ รวมเป็น 210,000 หักด้วยส่งคืนวัตถุดิบมีไหมคะเมื่อกี้มีค่ะ 50,000 บาท เอามาทำอะไรกัน หักกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอา 210,000 ลบด้วย 50,000 ผลออกมาเป็น 160,000 160,000 ตัวนี้คือซื้อสุทธินะคะ ซื้อสุทธิ นะคะเอาวัตถุดิบต้นปีบวกด้วยซื้อสุทธิ 100,000 บวกด้วย 160,000 เป็น 260,000 นะคะ 260,000 ตัวนี้คือวัตถุดิบที่มีทั้งสิ้นค่ะ วัตถุดิบ ที่มี ทั้งสิ้น หักด้วยอะไรคะหักด้วยวัตถุดิบคงเหลือปลายปีได้มาแล้วยอดเท่าไหร่คะ 50,000 เอามาลบนะคะวัตถุดิบที่มีทั้งสิ้นลบด้วยนะคะวัตถุดิบคงเหลือปลายปีนะคะ 260,000 ลบด้วย 50,000 มันผลลัพธ์นะคะคือวัตถุดิบใช้ไปในการผลิตเท่าไหร่คะ 210,000 บาทถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จากตรงนี้นะคะมีสินค้าสำเร็จรูปต้นปีมาอีกแล้วเมื่อกี้มีมาแต่เป็นอะไรคะเป็นโจทย์ลวงตัดออกค่ะ วัตถุดิบต้นปีบวกด้วยซื้อวัตถุดิบบวกด้วยค่าขนส่งเข้าหักด้วยส่งคืนหักด้วยส่วนลดรับแล้วก็หักด้วยอะไรคะวัตถุดิบคงเหลือปลายปีเพราะฉะนั้นเรามาตั้งตามสูตรกันนะคะ ตั้งอะไรก่อนวัตถุดิบ ต้น ปีเท่าไหร่คะ 400,000 ออกยอดไว้ด้านหลังเลย 400,000 ค่ะ บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยซื้อวัตถุดิบ นะคะก็คือซื้อวัตถุดิบระหว่างปีเท่าไหร่คะ ซื้อวัตถุดิบมา 150,000 บาทตั้งยอด 150,000 บาทซื้อวัตถุดิบมีค่าขนส่งเข้าไหมมีจ้าเอามาทำอะไรต่อบวกด้วยค่าขนส่งเข้า นะคะเท่าไหร่คะ 10,000 150,000 บวกด้วย 10,000 ก็รวมเป็น 160,000 ค่ะ หักด้วยอะไรคะหักด้วยส่งคืนกับส่วนลดรับส่งคืนไม่มีค่ะมีแค่ส่วนลดรับก็หักเฉพาะส่วนลดรับค่ะ หัก ส่วนลดรับ ส่วนลดรับเท่าไหร่คะ 5,000 เอา 160,000 ลบด้วย 5,000 ค่ะ เหลือ 155,000 ออกยอดด้านหลัง 155,000 ตัวนี้คือซื้อสุทธินะคะ วัตถุดิบต้นงวดบวกด้วยซื้อสุทธิค่ะ 400,000 บวกด้วย 155,000 ก็รวมเป็น 555,000 555,000 คืออะไรคะวัตถุดิบ ที่มี ทั้งสิ้น นะคะสุดท้ายเอามาหักอะไรตัวสุดท้ายสุดวัตถุดิบคงเหลือปลายปี หัก วัตถุดิบนะคะคงเหลือ ปลายปีเหลือเท่าไหร่คะ 40,000 บาท เอามาลบกันนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวัตถุดิบ ใช้ไป ในการ ผลิตเท่าไหร่คะเอา 555,000 ลบด้วย 40,000 ก็เหลือ 510,000 5,000 อันนี้คือคำตอบ ยากไหมคะ ตัวไหนไม่มีไม่ต้องใส่ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จากโจทย์นี้เหมือนกัน มีมาอีกแล้ว สินค้าสำเร็จรูปต้นปีเอามาเกี่ยวข้องไหมคะ ไม่เกี่ยวตัดออกไปค่ะ ต่อไปวัตถุดิบต้นปีมีไหม มี ตั้งเลยค่ะ วัตถุดิบ ต้นปี เท่าไหร่คะ 200,000 ออกยอดไว้ก่อนนะ วัตถุดิบต้นปี 200,000 บวกด้วยซื้อมีไหมคะ มี บวก ซื้อ วัตถุดิบเท่าไหร่คะ ซื้อวัตถุดิบ 100,000 ค่ะ ออกยอดไว้ 100,000 บวกค่าขนส่งเข้ามีไหมคะ มี บวกค่าขนส่งเข้าอีกเท่าไหร่คะ 5,000 ขีดเส้นนะคะ 100,000 บวก 5,000 รวมเป็น 105,000 หักด้วยส่งคืนวัตถุดิบมีไหมคะ มี เมื่อมีเอามาใส่ค่ะ หัก ส่งคืนวัตถุดิบ ส่งคืนเท่าไหร่คะ 10,000 ออกยอดไว้ตรงนี้ก่อน มีส่วนลดรับไหม มี หักส่วน ลดรับเท่าไหร่คะ 5,000 เอา 10,000 บวกด้วย 5,000 รวมเป็น 15,000 นะคะ เอา 105,000 ลบด้วย 15,000 เหลือเท่ากับ 90,000 บาท 90,000 บาทตัวนี้เราเรียกว่าซื้อ สุทธินะคะ เอาเป็นอะไรคะ วัตถุดิบต้นปี บวกด้วยซื้อสุทธินะคะ วัตถุดิบต้นปี 200,000 บวกด้วยซื้อสุทธิเท่าไหร่คะ 90,000 บาท รวมเป็น 290,000 บาท คือวัตถุดิบที่มีทั้งสิ้น หักด้วยอะไรคะ หักด้วยวัตถุดิบคงเหลือปลาย ปี หักด้วยวัตถุดิบ ปลายปีนะคะ เท่าไหร่คะ 50,000 บาท เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวัตถุดิบ ใช้ไป ในการ ผลิตเอา 290,000 นะคะ ลบด้วย 50,000 เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ 240,000 บาท เป็นคำตอบ ยากไหมคะ ดูอีกสักตัวอย่างไหม มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วเนาะ สินค้าสำเร็จรูปต้นปีมาอีกแล้ว เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว สินค้าสำเร็จรูปปลายปีเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นมีวัตถุดิบต้นปีบวกซื้อบวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนหักส่วนลดรับและหักวัตถุดิบคงเหลือปลายปีมีอยู่แค่นี้ นะคะ ที่เราเอามาใช้ ขึ้นต้นด้วยอะไร วัตถุดิบต้นปีเหมือนเดิมเลยค่ะ วัตถุดิบ ต้นปีเท่าไหร่ลูก 80,000 บาท ออกยอดไว้ข้างนอกเลย วัตถุดิบต้นปี บวกอะไรคะ ครูเขียนไว้นะ บวก ซื้อ วัตถุดิบ ซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่ 200,000 ตัวไหนที่เราเขียนไปแล้ว นักเรียนจะเอาดินสอมาขีดค่า ทำเครื่องหมายไว้ก็ได้ว่าตัวนี้เราเอาไปแล้วนะคะ บวกด้วยซื้อวัตถุดิบ มีค่าขนส่งเข้าไหมคะ มี บวกค่าขนส่งเข้า เท่าไหร่คะ 15,000 ซื้อบวกค่าขนส่งเข้า รวมเป็น 215,000 หักด้วยอะไรคะ หักด้วยอะไรคะ ส่งคืนวัตถุดิบ หักส่งคืน วัตถุดิบ เท่าไหร่คะ 8,000 หักส่วนลดรับมีไหมคะ มีนะคะ หักส่วนลดรับ มีส่วนลดรับด้วย เท่าไหร่คะ 2,000 8,000 ตัวนี้ค่ะ กับ 2,000 มันเป็นตัวหักเหมือนกัน ให้เอามาทำอะไรกันคะ บวกกันก่อน 8,000 บวกด้วย 2,000 รวมเป็น 10,000 เพราะฉะนั้นเอา 215,000 ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย 10,000 ก็จะเหลือออกมาเท่ากับ 205,000 205,000 ตัวนี้เราเรียกว่าซื้อ สุทธินะคะ เอาวัตถุดิบ ต้นปีบวกด้วยซื้อสุทธิ 205,000 ค่ะ บวกด้วยซื้อสุทธิเท่าไหร่คะ 80,000 รวมเป็น 285,000 285,000 คืออะไร คือวัตถุดิบ ที่มี ทั้งสิ้น จบหรือยัง ยัง เรามาทำอะไรต่อ หักด้วยอะไรคะ วัตถุดิบ ปลายปี วัตถุดิบปลายปีมีไหม มี 60,000 บาท เอามาหักนะคะ ก็คือลบ เพราะฉะนั้นเป็นวัตถุดิบ ใช้ไป ในการ ผลิต เอา 285,000 ลบด้วยเท่าไหร่คะ 60,000 เหลือผลลัพธ์เท่ากับ 225,000 บาท ขีดเส้นเรียบร้อย ตรงนี้คือคำตอบนะคะ เราสามารถหามาได้แล้ววัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เอาจากอะไรคะ วัตถุดิบต้นปีค่ะ บวกด้วยซื้อบวกค่าขนส่งเข้า หักส่งคืน หักส่วนลดรับ และมาหักด้วยอะไรคะ วัตถุดิบคงเหลือปลายปี จำไว้นะ วัตถุดิบต้นปีบวก หักด้วยวัตถุดิบคงเหลือปลายปีนะคะ ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งหมั่นทำแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ เราจะเกิดความชำนาญนะคะ ในการทำบัญชีนะคะ หรือการคำนวณไปอัตโนมัติเลย วันนี้ก็ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูและทบทวน สวัสดีค่ะ